ว่ายกทำการเมื่อไหร่เนี่ยก็น่าจะได้เห็นอะไรดีๆแหละครับ ไมเคิลขยับเดินเร็วขึ้นโอ้โหเตะเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ ขึ้นคอเลย เอาแล้วครับแม่โดนแข้งเข้าไป นี่หมัดตัดลำตัวครับดูไว้เลยนะครับแฟนมวย ไม่ต้องเข้าไปปั้มให้เหนื่อยครับ ตัดลำตัวไปเลย ซ้ายหน้านะครับ ดูนักมวยต่างชาติเนี่ยเบสิกการออกหมัดดีนะครับเขาจะฝึกจากหมัดก่อน นะแล้วก็มาฝึกเตะส่วนบ้านเรานี่จะเตะดี นี่ครับซ้ายเบิ้ลเข้าไปโอ้ยนี่ครับลูกตัดลำตัวขนาดไม่โดนนะฮะ โอ้รุนแรงมาก นะครับตะวันศึกนี่ต้องระวังมากเป็นพิเศษเลย ต่อยหมัด1 2 3ตะวันศึกยังไม่รีบนะครับนี่ซ้ายค่อยๆเลาะค่อยๆเล็มไป แข้งซ้ายครับต้องระวังนะฮะหมัดนี่ซ้ายครับ นี่เตะเข้าไปอีกแล้วครับตะวันศึกเริ่มที่จะเห็นช่องแล้วครับ โอ้ยโดนหมัดแม่ มีเอียงโอ้ยลำตัวครับแม่ตัวแข็งแล้วครับโอ้ตะวันศึก โดนหมัดของไมเคิลเข้าไปนี่ตัวแข็งเหมือนกันแม่เข่าหนักกว่านี้ยังทนได้ครับ หมัดแค่นี้เอาอยู่อยู่แล้วโอ้ยหมัด1 2 3เอาหมัดอีกแล้วครับตัดลำตัวไมเคิล ซ้ายคืนมาครับตะวันศึก โอ้ตอนนี้นี่ไมเคิล มาน่ากลัวมากนะครับ จังหวะการออกหมัดนี่ครับโอ้โห โอ้เรียบร้อยเลยครับโอ้โดนหมัดตัดลำตัวแล้วถีบตามเข้าไปครับ โอ้ตะวันศึกไม่ไหวครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับจบแบบเหลือเชื่อครับ นี่ฮะเสื้อแดงๆนี่ น่าจะเป็นเทรนเนอร์ชาวอเมริกานะครับที่ผมบอก โอ้โหดูครับ เขาเรียกว่าหมัดตัดตับครับ ตัดลำตัวแล้วถีบตามเข้าไปครับไม่เอาแล้วครับโอ้โหไม่ไหวครับจุกครับ ไม่รู้ว่าจุกเนี่ยโดนหมัด หรือว่าจุกตอนโดนถีบนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะโดนหมัดก่อนก็เป็นฝ่ายชนะน็อกไปนะครับ ไมเคิล ซาวาส PETCHYINDEE อะคาเดมี่นะครับนักมวยจากไซปรัสนะฮะ2ไฟต์แล้วนะครับน็อกคนไทย นะฮะ ต่อไปจะเจอใครดีครับพิกัด134 135นี่แล้วก็นี่ครับคุณฮอต นะครับก็เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือว่า เขาเรียกว่าชีวมวลอะไรนะชีวะ อะไรสักอย่างเลยนะครับ <laughs> นะครับก็มาดูแลนักมวย